ไปเบิ่งสีสันบรรยากาศนะครับในการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาตินะครับพร้อมทั้งเป็นงานระลึกถึงพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยเพื่อ สานพลังความสมัครสมานสามัคคีนะครับด้วยการกีฬาของสมาชิกฮะ ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนมที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับนายกัมปนาจักรวาลวิเลศศรีพุทธารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับเพิ่นก็ได้เป็นประธานในงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนมจัดขึ้นนะครับเพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะครับถือว่าเป็นพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะฮะที่เพิ่นทรงริเริ่มทดลองจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นเทื่อแรกนะครับเพื่อให้สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสหกรณ์นะครับซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประเทศซอยยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้สร้างความอยู่ดีกินดีให้แก่มวลสมาชิกพ่อแม่พี่น้องประชาชนและเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับระบบสหกรณ์ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าใจ และหลักการนะครับถึงวิธีการของสหกรณ์และสามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างถูกต้องครับ หลังจากนั้นก็ได้มีพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดสักการะและกล่าวสดุดีพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะครับพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย พร้อมทั้งได้มีการอ่านสารท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นก็มีการมอบเงินสนับสนุนนะครับจากกองทุนสหกรณ์พัฒนาสหกรณ์นะครับพร้อมทั้งกรมส่งเสริมสหกรณ์และการให้การสนับสนุนสหกรณ์ไปใช้ในการดำรงชีวิต พิธีทำบุญเลี้ยงพระนะครับถวายภัตตาหารและกะเครื่องไทยธรรม ซึ่งหลังจากนั้นครับผู้ชมครับในช่วงบ่ายและยามมื้อแลงนะฮะก็ได้มีกิจกรรมกีฬาสัมพันธ์นะครับและสหกรณ์สัมพันธ์เพื่อเสริมสร้างความรักสมัครสมานสามัคคีให้แก่นะครับสมาชิกของสหกรณ์คือการแข่งขันทั้งกีฬาบ่ว่าสิเป็นกีฬาระดับสากลทั่วไปนะครับและก็กีฬามหาสนุก เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสหกรณ์กันนะครับกลายเป็นความร่วมไม้ร่วมมือทางธุรกิจที่มีประสิทธิภาพนำไปสู่นะครับความมั่นคงของทุกๆสหกรณ์ในอนาคต ซึ่งการจัดงานในเทื่อนี้ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดนครพนมนั่นเองนะฮะนี่คือบรรยากาศของการนะครับผมทำบุญตักบาตรเนาะพี่กุ้งเนาะและถวายเพลหลังจากนั้นครับนี่ฮะบรรยากาศแข่งขันกีฬาสัมพันธ์นะครับในช่วงบ่ายและช่วงย่ำมื้อแลง สนุกสนานกันเลยทีเดียวเนาะพี่กุ้ง
ค่ะ
อ่า